เช้านี้บรรยากาศที่บ้านตัวเล็กฝนตกลินๆแป๊บเดียวแล้วก็หยุดค่ะฝนตกแบบนี้อากาศก็เย็นมากๆเลยเลยออกมาเดินเล่นชมบรรยากาศบ้านนอกอากาศรอบๆบ้านตัวเล็กก็เป็นประมาณนี้เลยนะคะอากาศดีมากๆเลยค่ะ
ตก ฝน ก็ บรรยากาศ อากาศ
มีความสุขสดชื่นที่สุดสวัสดีค่ะทุกคนจ๋าตัวเล็กจะไปทำกับข้าวสำหรับเช้านี้ก่อนนะ
สวัส เดี๋ยว
เมนูเช้านี้ก็คือผัดหมูสับใส่ผักรวมคนทำกับข้าววันๆหนึ่งก็ไม่รู้จะทำอะไรกินดีหรอกค่ะคิดแต่เมนูจะทำกับข้าวนี่แหละทั้งเช้าทั้งเย็นทำก็ไม่รู้จะทำอะไรกินดี
เป็น ก็ คน
ส่วนคนกินก็ไม่รู้จะกินอะไรดีเหมือนกันเห็นผักในตู้เย็นเห็นหมูในตู้เย็นก็เอามาทำกับข้าวกินซะเลยที่ตัวเล็กพูดอยู่ตอนนี้ฝนมันก็เริ่มหยุดตกแล้วนะคะ
ก็เห็น ตอน
ทุกคนก็ไม่ได้ตกหนักหรอกเนาะแต่มันตกให้หนาวเฉยๆก็พัดเย็นสบายตลอดทั้งวันว่าตัวเล็กยังไม่ได้ใส่เสื้อแขนยาวเลยนะคะ
มัน ลม แต่ว่า
เพราะว่ามันไม่ถึงกับหนาวมากอากาศแค่นี้แหละค่ะมันกำลังพอดีชอบมากที่สุดบรรยากาศที่อื่นเป็นยังไงมั่งคะหนาวมั่งหรือยังหนาวแล้วก็เม้นมาบอกตัวเล็กหน่อยนะคะ
อากาศ บรรยากาศ ถ้า
ตัวเล็กก็อยากรู้ทางนี้ก็เริ่มหนาวแล้วล่ะเนาะหนาวนี่ก็เบื่ออยู่อย่างเดียวแล้วค่ะ
ส่วน หน้า
เบื่อเวลาจะอาบน้ำว่ามันหนาวมากอะเนาะห้องน้ำก็โคตรเย็นเลยตัวเล็กอะห้องน้ำมาเย็นยังกับน้ำแข็งไม่ได้มีเครื่องทำน้ำอุ่นเนาะมันหนาวมากๆก็มีแต่ต้มน้ำอาบเอาเลยค่ะมาที่กับข้าวก่อนนะนี้ผัดผักของตัวเล็กตัวเล็กก็ปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วมีผักรวมมิตรหลายอย่างเลยค่ะ
เพราะว่า บ้าน ก็ ถ้ามัน วก ตอน ก็
มีเห็ดด้วยนี้กับข้าวก็หอมมากๆเลยค่ะ
ตอน
ทุกคนน่ากินมากๆเลยปรุงรสเสร็จเรียบร้อยแล้วรอให้ผักสลดอย่างเดียวว่ารสชาติมันก็อร่อยแล้วเนาะรอจะตักใส่จานอย่างเดียวเลยค่ะกุ๊กไก่แม่ลูกอ่อนก็มาเขี่ยเศษอาหารกินตรงนี้
ก็ เพราะ จะ
มีแต่ลูกสีดำทั้งนั้นเลยก็มารอกินเศษอาหารที่เราทิ้งเนาะนี้ผัดผักของตัวเล็กก็สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะจะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟไปเลยค่ะจ้าทุกคนจ๋าหอมมากๆเลยอร่อยดีมีประโยชน์ด้วยนะมีแต่ผักหมูแค่นิดเดียวเองค่ะเน้นกินผักแทนนี้บ้านไหนได้อะไรกินมั่งคะคอมเมนต์มาบอกตัวเล็กได้นะเล็กแค่อยากรู้ค่ะว่าได้กับข้าวอะไรกินกันมั่งเอ่ยเมนูต่อไปตัวเล็กก็จะทอดไข่เจียวก่อนนะคะไข่เจียวตัวเล็กหั่นหอมแดงใส่ด้วยนะคะ
มัน ตอน ก็ มา อร่อย ใส่ เช้า ตัว แล้ว ไข่
เพื่อความหอมว่าหอมแดงบ้านตัวเล็กไม่ได้ซื้อกินนะคะ
เพราะ
เพราะว่ายายปุ่นปลูกไว้เยอะแยะเลยนี้ก็กินยังไม่หมดเลยค่ะมันเยอะปุ่นก็เอาไปปลูกไว้ที่ทุ่งนานะคะ
ตอน เยอะ
เยอะแยะเกิดขึ้นมาสวยแล้วว่าตัวเล็กไม่ได้ออกไปนาเลยค่ะ
แต่
ไม่ได้ถ่ายต้นหอมแดงให้ดูไม่มีเวลาออกไปเลยเนาะทอดไข่เจียวเสร็จแล้วตัวเล็กก็มาย่างหมูปิ้งให้เด็กๆปิ้งย่างหอมๆอร่อยๆค่ะ
ยัง พอ หมู ตัวเล็ก
ก็เอาไข่ปิ้งลงไปย่างด้วยนะคะ ฟองนึงเพราะว่าตัวเล็กกินเหลือตั้งแต่เมื่อคืนเอามาย่างกินหอมๆอร่อยๆซะเลยค่ะจะเอาไปให้น้องนาทีกับพี่ตะวันกินข้าวเช้าก่อนนะคะนาทีนั่งเล่นเกมในโทรศัพท์อยู่ค่ะแม่ก็เลยป้อนข้าวต้องถามนะคะ
ก็เลย ก็ น้อง ไม่
ว่าทำไมน้องนาทีโตแล้วถึงยังป้อนข้าวอยู่ปกติน้องก็กินเองตามปกตินะคะส่วนมากถ้าเป็นมื้อเช้าตัวเล็กจะป้อนแทบทุกวันบางทีเขาก็อยากกินเองก็แล้วแต่เขาเลยค่ะ
ปกติ แต่ แต่
แต่วันนี้เขาอยากให้แม่ป้อนบอกว่านาทีเล่นเกมอยู่แม่ไม่มีมือกินข้าวเลยแม่ป้อนนาทีหน่อยก็เลยต้องป้อนลูกค่ะ
เขา ตัวเล็ก
เพื่อลูกอะเนาะทำได้ทุกอย่างนั่นล่ะเขาจะโตแล้วอยู่ป.2
ถึง
แล้วแต่ในสายตาแม่เขาก็ยังเป็นเด็กเสมอเพราะว่าเรารักเขาไงคะเราก็เลยทำเพื่อเขาได้ทุกอย่างนั่นล่ะพี่ตะวันเขาก็กินข้าวเองเนาะกินไปด้วยดูโทรศัพท์ไปด้วยอากาศหนาวนะคะ
ก็ ส่วน อากาศ
ทุกคนเด็กๆก็เลยใส่เสื้อแขนยาวที่ตัวเล็กป้อนข้าวลูกแบบนี้ตัวเล็กว่าลูกกินเร็วดีค่ะถ้าให้กินเองก็นานมากกว่าจะหมดไม่ได้รีบไปไหนเนาะเราก็นั่งป้อนข้าวเขาได้ไม่มีธุระอะไรที่ต้องทำเนาะนี้ยายปุ่นได้ฟืนมาค่ะ
เวลา แต่ เรา ก็ ตอน
ก็เลยจะเอาไปเก็บตาก้านก็กำลังทำยุงข้าวอยู่ค่ะ
ส่วน
ยังไม่เสร็จเลยว่ามันก็ใกล้เสร็จแล้วล่ะค่ะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนาะว่ายุงข้าวเก่านะมันหักค่ะตาก้านก็เลยรื้อทำใหม่ซะเลยเรอบนี้ทำยังไงก็ไม่หักหรอกค่ะ
แต่ เพราะ เ
เพราะว่าเทพื้นอยู่ในดินเนาะ ก่อนหน้านี้ที่มันจะหักก็เพราะว่าข้าวมันเยอะมันหนัก ตาก้านก็เลยทำใหม่ให้มันมั่นคงกว่าเดิม หันมาทางนี้ก็เห็นยายปุ่นนั่งกินข้าวแล้ว สำหรับวันนี้ตัวเล็กก็ต้องขอตัวลาไปกินข้าวก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ